มาค่ะพี่น้อง มากินยำมาม่าหมูสับ ยำใส่หมูยอ นอกกะยอน ซื้อนำพ่อค้าผู้ชายรถพ่วง แล้วก็เฮ็ดแซ่บอยู่เด้ล่ะ ใช้ได้อยู่เด้ล่ะ ซื้อมาเฮ็ดกินก็กินบ่หมด ต้องมีหมู่กินหลายๆ คน ก็แซ่บของลาวอยู่เด้ล่ะ ภูมิเคยซื้อกินบ่ เจ้าผู้ชายอะลูก เห็นลาวขายมาหลายปีแล้ว ยายบ่ซื้อกินจักเทื่อ ย้านบ่แซ่บ มื้อนี้ล่ะ เห็นลาวนั่งเงียบอยู่ก็เลยซื้อ แซ่บของลาวอยู่เด้ล่ะ สิได้ซื้อมากินประจำอยู่บัดนี้ เราห้องยำก็บ่ได้ กินมะม่วงส้มมามันแตก อิหยังคือหยำบ่ขาดจังนะ มันหยังมันเป็นใสๆ มาจ้า เนี่ย ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ต่อมพาแซ่บแหน่เด้อค่ะเด้อ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ